แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์ แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เราจะพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงดาวกับการโคจรในช่วงครึ่งเดือนนี้ของท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลจะส่งผลอย่างไรกับท่านบ้างเดี๋ยวมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ ดวงในเรื่องการงานของท่านในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ ท่านจะพบเจอกับการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวท่านเองที่เกิดการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนนี้ด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาให้คนอื่นนะคะ เรียกว่างานที่เป็นอรินะคะ เนื่องจากดาวพระพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าตัวท่านเองนะคะ อาจจะสามารถแก้ปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับประกันภัย ประกันอุบัติเหตุนะคะ การกินส่วนต่างอย่างนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้ถ้าท่านที่ทำงานเกี่ยวกับที่บอกมาข้างต้นนะคะ ท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาให้ผ่านพ้นไปได้กำลังของดาวพระพฤหัสที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ท่านก็จะสามารถผ่านพ้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนนี้ให้ท่านระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคของคออักเสบนะคะ อาการภูมิแพ้หรือว่าจะเป็นอาการที่เกี่ยวกับระบบกระเพาะปัสสาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้กับตัวท่านในระหว่างการเดินทางด้วยค่ะสำหรับท่านที่ทำงานแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนมีผู้ร่วมลงทุนแบบนี้นะคะ ดาวในเรื่องของการลงทุนในภพนี้นะคะ ก็คือดาวพระอังคาร ปัจจุบันดาวพระอังคารมีการเดินสื่อและได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะ สถิตอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะ เรียกว่าได้ตำแหน่งโยกเกณฑ์อันดีทำตรีโกณกับลัคนาของท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวเอื้อคุณต่อดวงชะตาของท่านแบบนี้นะคะ ขอให้ท่านลุยเกี่ยวกับงานด้านนี้นะคะสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับคู่ค้าคู่ขายคู่สัญญาแบบนี้ค่ะ และในช่วงครึ่งเดือนนี้นะคะ ท่านอาจจะมีไอเดียพบเจอกับการลงทุนใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นกำลังของการสร้างความคิดนะคะ เป็นแนวความคิดที่ท่านจะต้องตัดสินใจนะคะ ท่านจะได้พบเจอกับการลงทุนที่สร้างเม็ดเงินในภายหลังให้กับท่านได้นะคะ เรียกว่าเอื้อต่อดวงชะตาโดยตรงเลยล่ะค่ะ เพราะดาวได้ตำแหน่งโยกเกณฑ์อันดีกับลัคนานะคะ จังหวะนี้สำหรับท่านที่มีคู่สัญญาก็อยู่ในเรื่องของการตัดสินใจของท่านนะคะ และเชื่อว่าเมื่อดาวเดินแบบนี้ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขท่านจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและเฉียบขาดค่ะ และสำหรับนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะคะ รวมไปถึงสำหรับท่านที่คิดจะหางานที่เรียกว่าเป็นรายได้เสริมนะคะ เป็นงานระยะสั้นแบบนี้นะคะ ดาวพระราหูประจำเจ้าเรือนปุตตะนะคะ มาสถิตอยู่เล็งกับลัคนาของท่านนะคะ และยังได้ตำแหน่งดาวคู่ศัตรูนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่เหมาะที่ท่านจะทำเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือว่าจะเป็นการลงทุนเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะหารายได้เสริมในช่วงระยะนี้นะคะ แล้วก็ยังมีดาวพระอาทิตย์ ซึ่งมาจากเรื่องของลาภผล เมื่อมาสถิตรวมกับดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการลงทุนระยะสั้นนะคะ ก็จะกลายเป็นดาวคู่โลกนะคะ อย่างนี้ถ้าดาวมารวมกันเขาเรียกว่าอาจจะได้ในเรื่องของหนี้สินกลับมาแทน หรือว่าเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบที่อาจจะทำให้ท่านเสียลาภผลในภายหลังได้ค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินนะคะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลดาวเรื่องของการเงินของท่านก็คือดาวพระอังคารนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งโยกเกณฑ์อันดีกับลัคนาของท่านนะคะ เรียกได้ว่าช่วงครึ่งเดือนนี้ท่านยังคงมีรายรับเข้ามานะคะ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายของบุตรบริวารของลูกหลานนะคะหรือเรียกว่าบุตรบริวารลูกหลานอาจจะกลับมาให้โชคกับท่านนะคะนำเม็ดเงินมาให้หรือนำโชคลาภมาให้กับท่านด้วยเช่นกันค่ะตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่เข้มแข็งนะคะ และก็ยังหมายรวมถึงนะคะ เงินก้อนนี้ที่ท่านได้มานะคะ ท่านอาจจะนำไปลงทุนอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการต่อยอดเงินได้นะคะ เนื่องจากดาวมาสถิตในภพเรือนปุตตะนะคะ ถือว่าการเงินของท่านช่วงครึ่งเดือนนี้ลื่นไหลได้อย่างดีเลยแหละค่ะ เรามาดูเรื่องความรักกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ ดาวเรื่องความรักของท่านนะคะ เดินได้โยกเกณฑ์อันดีกับลัคนานะคะ เรียกว่าในช่วงครึ่งเดือนนี้สำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ หรือแต่งงานแล้วแบบนี้นะคะ ท่านก็จะสามารถเอื้อหนุนเกื้อหนุนดวงชะตากันอย่างดีนะคะ เรียกว่าคู่รักของท่านจะเข้ามาช่วยตัดสินใจแล้วก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะหมายรวมถึงคู่ชีวิตหรือคู่ครองของท่านนะคะ อาจจะหารายได้เสริมมาให้กับท่านและในระยะนี้สำหรับท่านที่มีบุตรแล้วนะคะ คู่ครองของท่านก็จะดูแลใส่ใจบุตรเป็นอย่างดีนะคะ สำหรับท่านที่ยังโสดนะคะ ในช่วงระยะครึ่งเดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการที่ท่านจะมีคนรักหรือจะพบรักในช่วงระยะนี้นะคะ หรือว่าคนที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ ช่วงนี้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเป็นบททดสอบให้กับท่านนะคะ แต่เนื่องด้วยดาวพระศุกร์ที่หมายถึงดาวของความรัก สถิตร่วมอยู่ในภพเรือนอริกับดาวพระพฤหัสซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ อุปสรรคปัญหานั้นก็อาจจะเกิดการแก้ไขที่เกิดผลสำเร็จในภายหลังได้นะคะ เพียงแต่ช่วงนี้ท่านจะเจอปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจความหงุดหงิดใจของตัวท่านเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ขอจบคำพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ ค่ะ ยังไงก็ต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์ดวงชะตาแบบนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากท่านได้วางลัคนาไว้แล้วนะคะ ให้ท่านดูจากลัคนาว่าท่านเกิดราศีใดและนำตำแหน่งทักษาจรมาบวกรวมความหมายต่อเรือนชะตานั้นๆนะคะ แล้วก็ดูตำแหน่งเกณฑ์ที่ได้ในดาวปัจจุบันที่เดินเข้ามาโคจรว่าจะส่งผลอย่างไรกับท่านบ้างนะคะ และอย่าลืมที่จะบวกรวมตำแหน่งทุสถานภพเข้าไปด้วยนะคะ ท่านก็จะได้การพยากรณ์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นเกี่ยวกับดวงชะตาของท่านในแต่ละลัคนาราศีค่ะ ค่ะ ยังไงก็ขอจบคำพยากรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแม่มดพยากรณ์นะคะ ท่านสามารถรับฟังเราผ่านช่องทาง YouTube เท่านั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมครึ่งเดือนหลังนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์
แม่มดพยากรณ์